สวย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 น้อง
กูดับได้พี่ก่อน
อุ้ยไอ้อุ้มก็เล่นดีน้อง
แค่นี้ก็แล้วนะเออ เกิดแล้วทีเดียว
เชี่ยโคตรตัด
อุ้ยเกือบแล้ว เอ้ย
กูไปแล้วเพดามา เดี๋ยวได้นะเว้ยไอ้อุ้มต่อ
อย่า
โอ้โหเวนเอ้ย passive มาไม่ถึง ถ้าได้เมื่อกี้
ถ้าจิตมา
ได้ปะได้ปะ เฮ้ยเจ สวยว่ะ ไอเจแม่งดึงอย่างสวยแต่ดอกกูไม่โดนไงแม่มึงดึงสวยจริง
โดดเตะ ปอม
ไอเจดึงหลบดึงแบบจุ๊บดอกกูอะ เชี่ยไอเจ กูจะตายช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครกำลังมองหาดีคุ้มพร้อมเล่น rune ครบแรงค์คอน skin สวยๆแลๆราคาดีเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้นแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 ลิงก์เพจใต้คลิปนี้นะครับผมใครสนใจทักไปได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกูไอเจกูมาฟอเรนจิเนียลแล้วกูบอกเลยกูจะตั้งใจรำแบบตึงๆกูว่าฟิล์มหน้าเนี่ยมันทำให้แบบว่าหน้าจอมันดูแบบเป็นจุดๆไงไม่รู้วะ
มันต้องชินก่อน
ติดฟิล์มหน้ามันแล้วแบบหน้าจอแบบเหมือนกันทุกอันเลย
มันจะมืด
เฮ้ยไอเจ
ครั้งแรกว่ะ
ลีเลียนาอันดับสูงของเซิร์ฟ ชิบหายแล้ว
เออ
ลีเลียนาอันดับสูงของเซิร์ฟแห่งลิสชิบหายแล้วลำโชว์4ดอกหน่อยได้เลย
เออมา
เจ็ด เอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เอามาดิ ไอเจมารับกูหน่อยแทงป้อมหน่อยแทงป้อมแทงป้อมอย่าดึงมันมาเฮ้ยไอเจ ดึงมาหากูทำไม ไอเจ ไออุ้มแตกเชี่ยแล้ว
โอ้
โถ่เอ้ยเอามันหน่อยดิเอามันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยเพื่อน
สวยน้อง นี่ แม่งดึงมาฆ่ากูเฉยกูงงเลยช็อตเมื่อกี้ ท่านเจก็ทำเกินไป
กลับดีกว่าขัดใจเว้ย
คนไทยเขาคุยกันได้ด้วยเว้ยเช็คเคพี่ขิมแกมาจริงว่ะไม่ธรรมดาเขาจริงนี่หว่าคนนี้ เฮ้ยลุยกลาง
เมดกู ยอดได้ว่ะสามคิวแล้ว
แน่นอนคนนี้แบบ ตึงเลยอะตึงๆเลย
ได้เห็นได้ไหมมา
มึงฆ่าใครเมื่อกี้ กูเอง
ไม่ได้เหรอ
เออมันตายเลย
เออ เอาไหม
เอาเดี๋ยวดิ เฮ้ยถ้ามึงแม่นนะเจเมื่อกี้กูบอกเลยว่าเสร็จเชทีมเรารอบนี้แม่งเข้มว่ะดูว่าแบบมันไม่เจอซูมันก็แบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
เจ็ด
ถ้ากล้าเล่นนะบอกเลยว่าโอ้โหมันจะตายมันจะไปเหลือแล้วกับความไม่มันเจมานี่มานี่ เดินมันกดมา
เอ้ย
คิกซี่วะ เจโอ้โห มีดึงวะ ไปได้ป้อม
ครับ
กูจะตาย เฮ้ยเกือบตาย เดี๋ยวผมลำโชว์เดี๋ยวผมลำโชว์
เล่นมาแล้วตัวเล่นมาแล้ว
บังอาจ
โอ้โหปะนี่
ต้องออกอยู่แล้วแหละ สวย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 น้อง
กูด่าได้ดีครับ
อุ้ยไอ้อุ้มก็เล่นดีน้อง
เยี่ยม
นี่ไหลแบบลื่นๆ
ลึกโอ้โหโอ้โห
ตีไปน้องตีไปพี่ดักให้
แค่ที่แล้วนะเออ เจอแล้วทีเดียว
เชียโคตรตาด
อุ้ยเกือบแล้ว เอ้ย
กูไปแล้วเพดามา
โอ้โหวัดหมดเลย
กูถอยแล้วเพดามาทางใครทางมัน เฮ้ยถ้า มึงจะเล่นมึงก็เดินสูงดิ ดึงเลยดึงเลย อย่ากลัวอย่ากลัวกูมาซ้อนดิ เอาดิเอาดิคาบ่อแม่งอีสปอร์ตเลยนะ เฮ้ยนิดเดียวไอ้เจกูนึกว่าเอ้ยเฮ้ย
ได้เออ
โอ้โหสเต็ปอะไรวะ ปลิงปิ๊งแป้งมากเลยอุ้ยมูราตีคอคนเดียวตายชิบหาย
โอ้ยเอ็นจีจะตาย โอ้ยกูเอากลับเถอะ
โอ้โหไอ้เจมาช่วยกูเลยเจ กูเอง อยากจะขยุ่มหลังคาก็มาไอ้ทูเลน
เมื่อไหว เล่นเอง
ไม่กูไม่ยุ่งกับมันกูไม่ยุ่งกับมัน มันเวทสองนะเว้ยระวังนะเว้ยมันมีคิกซี่นะเว้ยจริงๆการเวทต้องเข้าละ
แบ่งกัน แบ่งกัน เออว่ากันนี่ต้องเข้าได้อุ้มเมอร์
ลาดากันไปว่ะสองคนนี้นะ
ไป
สำหรับน้องมูลาดกับน้องทูเลนนะ
เห็นไหมเห็นไหมแพนด้าแพนด้า
ทำไมกูลำมั่วจังวะเนี่ยแม่งซึกซักซึกซักอยู่ เดี๋ยวได้นะเว้ยไอ้อุ้มต่อ
อย่า
โอ้โหเวนเอ้ยพาสซีฟมาไม่ถึง ถ้าได้เมื่อกี้
ถ้า 50นะ
ได้ปะได้ปะ เฮ้ยเจ สวยว่ะ ไอเจแม่งดึงอย่างสวยแต่ดอกกูไม่โดนไงแม่มึงดึงสวยจริง
โดนเด็ด ป้อม
ไอเจดึงหลบดึงแบบจุ๊บดอกกูอะ
บ้าน
เชี่ยไอเจ เจกูจะตายพี่ผมด้วยอุ้ยขอบคุณพี่คิมหลายๆ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบกูแตก
ยังเราพี่กินมาดีกว่า เฮ้ย
เชี่ยหุยเกือบถ้าระยะสูตรกว่านี้นะกูบอกเลยว่าตายแน่นอนเมื่อกี้
เฮ้ย
เชี่ยมันจะวางหมดวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยกูไม่โดนไอ้เจ เจไม่เฮ้ยเชี่ยมันวางมา ไอ้เจ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยไอ้เจโคตรสวย
ตายแล้ว
เออ เชี่ยมันมาทีละคนมันได้คุยกันเปล่าวะ
รับผิดพลาดแล้วเพื่อนเอ้ยนี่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  รับผิดพลาดนะ
จบละ โอ้โหแม่ง จบได้อยู่นะเว้ยคลิป2ตัวสบายเลย มึงต้องไปเดินนำร่องคลิปอะ ลุยกำลังมาแล้วเจไม่ทันวะทันเปล่าวะ เฮ้ยถ้าดึงอะตาย
โอ้ยได้
ไม่ดีไม่ได้มันเกิดแล้วถอยอย่าฝืนมันเกิดชิบหายบ๊ายบายครับใครโดนชัตดาวเจอกันใหม่ที่โลกหน้า
เอาอย่า อีขิม เชี่ย
เดี๋ยวมันเจอกูกูดักมันให้กูดักมันคืนให้ไม่ต้องห่วง
แต่เพนด้า
ดู เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
กูได้แล้วกูด่ากูกดผิดอ่ะอุ้มมา
โอ้ยแม่งมันรอดว่ะ
กระดาษว่ะ
เดี๋ยวนึงนะออกฟอสเชปก่อน เอ้า
อะไรวะท่าน
เพื่อนตายไง
เอ้า โอ้กู
Shut down แตกหนึ่งว่ะแต่เราอย่าไปชาร์จเยอะนะเว้ยเดี๋ยวกลายเป็นเสียชาร์จสายเปย์นะเว้ยไม่ใช่เสียชาร์จแบบเปย์สาวนะหมายถึงว่าไปเปย์ฝั่งตรงข้ามอะ เปย์ตังฝั่งตรงข้ามจนรวยอุ้ยอุ้ยอย่าเล่นดิอย่าเล่นดิไม่มีอูเมอร์นะ อุ้ยเชี่ยแม่งหน้าตายจัดเลยแต่ละตัว ดักไว้ดักไว้มันก็วิ่งมา ฉันก็มีค่า
ไม่กัด โอ้โห
ชิบหายแล้วแม่งมีแข่ง กูไปละ ไม่มีแข่งอะมันรอดอยู่
ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย
เชื่อกูไม่มี passive เอ้ยเอาว่า ลิเลียเขามาเชิงตึง กูบอกแล้ว
กู
อันดับศูนย์ประเทศนะเว้ยแจ็คขิงไปแจ็คเอ้ยไม่ใช่ ไอ้แจ็คเฉยเลย ไอ้แจ็คขิงไปแจ็ค อันดับไหนเจ พอจะถึงแบบเทียบเท่ากับอันดับหนึ่งมะพอได้นะ ไปเอาคองกันดีกว่ามะ ต้องขึ้นบ้านฝั่งนี้นะฝั่งนู้นขึ้นได้แล้วป่ะมะเฮ้ยไปดึงบ้านมาฆ่าให้หน่อยดิ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันเอาไว้เจ วันนี้ให้กูก่อนเร็ว
ตรงนี้ก่อนดิ
แม่งเอ้ย เอ้า
ไปไหน
โอ้ไอเวียมันกลับไปตรงนี้ เอ้า
เออ
อะไรวะเนี่ย กูไม่ทันอะไรเลยกูมองไม่อะไรไม่ทันเลยเต็มคาราเบลเลย
อะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเกมนี้
มามังกรเขายุ่มหลังคาใช่ไหม
มังกรก็ช่างเถอะไหวอยู่แล้ว มังกรเหรอ
เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยถมกลางสตรีมเมอร์สามทางก่อนเปล่าสตรีมเมอร์ต้องสามทางด้วย
คุณไม่ต้องผ่านทางนะ
กูเอง ตีบ้านตีบ้านสามทางสามทาง
โอ้โห
เดี๋ยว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  สามทางหรือเปล่าวะน่ะ
ไม่ทางเดียวอ่ะ
อ๋อไม่สามทางนะ ทางเดียวเหรออ้าวชิบหายละ
เวโอไม่ตีป้อมบนเลย
เจอลูอีตัวป่วนไม่ไหวเลยวะมันแบบจุกจักจุกจิกไป
ไอ้เหี้ย เดือดเลย โอ้โห
ใช่ใช่ ไม่ไหววะ โอ้เกมนี้ต้องให้แบบพี่ขีมเมดอันดับศูนย์ของประเทศนะ แกมาแรงว่ะต้องยอมต้องยอมไม่ธรรมดาจริง เมดอันดับศูนย์ของประเทศดูดิ ป้า damage 35ไอ้อุ้มแบบไม่ค่อยได้ทำ damage